อย่างที่พระเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายนะถ้าบุคคลเนี่ยไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเนี่ยย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่เนี่ยความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณเนี่ยไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มีเห็นไหมทุกอย่างมันอยู่ในใจเราหมดเลย ใจเราเนี่ยถ้าไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดเนี่ยหลุดพ้นเลย นะแต่เรายังทำไม่ไหวเพราะความเร็ว จิตมันเร็วมาก จิตมันเป็นละหุปริวัติตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วเร็วขนาดไหนเนี่ยโอ้โหผู้เจ้าบอกแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายนะ คนที่ไม่เคยทำเนี่ยจะจะรู้เลยว่าทำไม่ได้นะ อืม เมื่อทำไม่ได้เนี่ยพวกเนี้ยจะเดินมรรควิธีในแบบคิดไปก่อน ก็จะเป็นการคิดซ้อนคิดนะถูกไหมก็ยังพอได้นะ มรรควิธีที่เป็นการคิดเพื่อละความคิดเนี่ยผู้เจ้าก็มีสอนไว้อยู่ ให้คิดกุศลเพื่อละอกุศลเช่นเรามาคิดเรื่องอาหารเป็นปฏิกูลมาคิดเรื่องเอ่อ อสุภะความไม่งามของกายนะ ผมหงอกขาวฟันหลุดร่วงหนังเหี่ยวย่นนะหนังเหี่ยวย่นไป นะ พิจารณา ความเน่าเปื่อยนะของร่างกายพิจารณากระดูกนะ อะไรต่ออะไรอย่างนี้พวกนี้คิดทั้งนั้น ขณะที่คิดถามว่ามีภพไหมมีมีชาติไหมมีนะ วิญญาณทิฏฐิทิตังในอารมณ์นั้นนะความคิดที่ปรุงไป แม้ตัวความคิดเองก็จะมีสองส่วนอยู่ด้วยในส่วนของสัญญาในส่วนของสังขารอย่างนี้ อย่างที่พระเจ้าทรงตรัสบอกเรื่องของวิตกคือตัวความคิดเนี่ยมันก็จะมีอาศัย อาศัยอะไรเวลาเราคิดขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยอาศัยตัวธาตุนะตัวสัญญาในธาตุแล้วก็สังขารในธาตุพระเจ้าก็จะแบ่งระดับ นะความคิดแบ่งเป็นสองก้อนสองกลุ่มใหญ่ๆกุศลอกุศลนะ อกุศลเนี่ยต้องเอาออกก่อนเลยทั้งกุศลอกุศลเนี่ยมันจะมีสามระดับนะ ธาตุสัญญาสังขารนะ รวมแล้วเรียกว่าเป็นวิตกอย่างนี้อ่า นั้นสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงแจกแจงอธิบายไว้หมด คนที่ไม่มีสุตตะไม่เคยสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตก็จะไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงให้กลับเข้ามานะ หาคำพระศาสดาพุทธวจนะ พระองค์จึงบอกว่าอนุชานามิภิกเวสกายนิรุติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม คือภาษาของพระองค์นั่นแหละ นั้นพระองค์ใช้ภาษาอะไรเราก็พยายามกลับไปภาษานั้น และภาษาขององค์เนี่ยภาษาของพระองค์เนี่ยเป็น สุขตวินโย หมายถึงเป็นระบบระเบียบ นะความเป็นระบบระเบียบคือภาษาของพระองค์เนี่ยเป็น ระบบปฏิจจสมุปปาโทเลย คือระบบของเหตุเกิด นี้มีนี้มีนะนี้มีนี้มีมันจะเป็นการไล่ลำดับเหตุของการเกิดขึ้น ของข้อธรรมนั้นๆที่พระองค์ทรงอธิบายนะ ดังนั้นในยิ่งในข้อธรรมชั้นลึกเนี่ย จะชัดเจนมากในเรื่องของว่าถ้าอันนี้มีอันนี้ถึงจะมีถ้าอันนี้มีอันนี้ถึงจะมี ซึ่งพระองค์จะเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ ดังนั้นระบบสุคตวินิโยเนี่ยระเบียบถ้อยคำของพระองค์เนี่ยจะเป็นธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดจากเหตุธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดจากเหตุธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดจากเหตุอย่างเงี้ย เรียงร้อยกันไป